นี้เนี่ยนะ เป็นอะไรที่ที่ไม่คาดฝันว่ามันจะได้ชกกัน เป็นอะไรที่ ทุกคน อยากดูมวยคู่นี้มาก แต่สุดท้ายนี่เพชรดีเพชรยินดีได้ได้จัดมวยคู่นี้ถือว่าเป็นคู่มวยที่ ในอยู่ในความฝันของของแฟนมวย ถ้าถามว่า ทัศนะของผมเนี่ยดูแล้วคู่นี้เป็นยังไง ก็ต้องวิเคราะห์ไปตามตามตามความรู้สึกของผมนะนะ ว่า นอกเนี่ยเพชรศิลาน่าจะได้ แต่ แพ้ก็อาจจะแพ้ใน นะแต่ณวันนี้เนี่ย ขึ้นมาคู่นี้ถ้าความเห็นของผม เปิดต่อรองแน่นอน แต่น่าจริงๆราคาอะไรผมไม่รู้นะแต่ให้ผมเล่น ทั้งสองคนเนี่ย ผมไม่กล้าฟันธงว่าใครจะดีกว่าใคร
ราคาเปิดที่เพชรศิลา สิบเอ็ดแปด เดี๋ยวว่าแพงไหมครับ
ผมว่าแพง
ครับ
ผมว่าแพงถ้าเพชรเปิดเพชรศิลาสิบแปดนี่ผมว่าแพง
ครับ
นะอ่าผมอ่านว่าอย่างมากก็น่าจะเป็นแค่เสมอเปิดเสมอเพชรศิลาต่อกลับห้าสี่ แต่อันนี้เปิดสิบเอ็ดแปดต่อกลับห้าสามเนี่ยผมว่าแพงมากๆผมว่าแพงมากๆผมว่ายังไง ถึงเวทีเนี่ยผมว่าไม่น่าไม่ วันชกเนี่ยไม่น่าจะมีราคาราคาสิบเอ็ดแปดต่อกลับสามสองสามสองห้าสามหรอกไม่มีหรอกนะอ่า
เกมการชกคาดว่าจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็น่าจะน่าจะโอเล่เล็กเป็นฝ่ายเดินนะ โอเล่เล็กเป็นฝ่ายเดินแล้วก็เดินแล้วเนี่ยถ้าเปิดนอกเกิดไม่แพ้ เพชรศิลาเหนื่อยเลย เพชรศิลาเหนื่อยเลย แต่ตามดูแล้วนอกเนี่ยเพชรศิลาน่าจะได้ แต่ถ้าเพชรศิลานอกไม่ได้เนี่ยกลายเป็นเพชรศิลาต้องกลับเป็นฝ่ายเดินเนี่ย เพชรศิลาเหนื่อยแต่โอเล่เล็กแพ้นอกยังมีโอกาสชนะใน ยังมีโอกาสเดินชนะในนะเพราะฉะนั้นเกมการชกของมวยคู่นี้อยู่ที่สองยกแรก ชกออกมาแล้วเนี่ย ฝีมือใครดีกว่าใคร
ต้นต้นก็
นอกนอกใครดีกว่าใคร
ครับเพชรศิลาก็ซ้าย
นะ
โอเล็กๆก็สองแข้งสองการ์ดได้เลย
อ่า อ่าอ่าอ่าคู่นี้เป็นอะไรที่ผม คาดการณ์ยากมากยากมากนะถ้าถามให้ผมชอบใครเนี่ยผมก็ไม่คู่นี้ผมดูอ่ะดูสองยกอ่ะวิธีการชกของมวยมวยคู่นี้ก่อน ว่าการชกออกมาสองยกแรกจะเป็นยังไง
ครับ
อ่าแค่นั้นเอง
คู่นี้ประเดิมเลยใช่ไหมครับใครได้เข็มขัดได้เงินรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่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 เงินรางวัลห้าหมื่น
ครับ
ห้าหมื่นนะเงินรางวัลห้าหมื่น
แล้วก็นับจากนี้เป็นต้นไปก็ป้องกันแชมป์ชิงแชมป์ห้าหมื่นหมดเลย
ทุกคู่ทุกคู่ทุ
ครับ
ที่
กรุ่น
ที่มาที่ไปของการที่เพชรยินดีมอบเงินห้าหมื่นบาท มาเป็นเป็นมายังไงบ้างครับอาจารย์
มีคนสนับสนุน
ครับ
นะพรรคพวกอะไรอะไรเอ่ยก็อยากจะให้ให้ให้แชมป์แชมป์ทู มีสีสันนะให้คนอ่าให้คน มองว่าแชมป์ทูเนี่ยมีรางวัลนะ
มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์
อ่ามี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 สีสันแล้วก็มีมีมีคน อยากเข้ามาชิงนักมวยก็อยากชิงนะเพราะฉะนั้น ที่ที่ที่มีการมอบเนี่ยมันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่เงินหมดคือคนมีผู้สนับสนุน
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักมวยไปด้วยนะครับ
โชว์ถูกต้องถูกต้อง
เรื่องราชดำเนินเฮียพูดได้ไหมครับ
ยัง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 ให้เขาออกข่าวก่อน
ยังนะครับ โอเคครับขอบคุณ
เขาจะออกข่าววันศุกร์นี้